สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็กลับเล่น Stardew Valley เหมือนเดิม โอเค มาต่อกันที่ EP 2อะ
แต่แน่
<laughs> ไม่วางไว้กลางแปลงอะ
<laughs> ไม่เอา
มันไล่ไม่ครอบคลุมนะเว้ย เออครอบคลุม อ๋อ
แต่แน่
เอ้ยทำไมของเรายังไม่ได้วะ
ไม่รู้กันนะ
ให้ตายเหอะ
นี่ แต่แน่ <laughs> สามเหลี่ยมอะ
<laughs> Illuminati confirm
จริง
ไหนเหมืองเหมือนไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่
เห็นไอ้นั่นมันมาเคาะประตูบ้านตอนเช้าอะตอน EP 1นะครับ ใครยังไม่ดูก็ไปดูได้เลย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป ตรง description เราด้วย
ลงไม่ได้ดี
อะไรกันเนี่ย
สวัสดี
นี่สิการผจญภัย ที่โหยหามานาน
เล่นเล่นคนเดียวลงทำมันยังหลอนเลย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเจอทางแล้ว
เจาะ
ลงไปเลยปะ
ลงเลยลงเลยจะไม่เสียเวลากับเรื่องแค่นี้
เอาจะนี้ มันไม่มีแค่
เราจะขุดแค่ copper เว้ยที่เหลือไม่ต้องขุดเอ้ยนี่อะไรวะเนี่ย ขุดไม่ได้ใช่ปะเอ้ยได้เว้ย
อืม
<laughs> ซอย
<laughs> ใครหาทางลงเจอชนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เจอ ผีเสื้อ
อะไร โจทย์
มา broken sword กวาด กวาดกวาดกวาดแจะ
สตาร์เบิร์ดอ้าวเฮ้ย
แจะเป็นไง
กำลังจะสตาร์เบิร์ดเลยเฮ้ยคุณ copper คุณ copper
คุณ copper โอ้ย มาทำ furnace ให้ตายเหอะไม่เจอทางลง
ไม่ใช่หรอ
อ้าว
ว้าว บาลาชีนี่คืออะไรอะ
ชั้น4แล้วสินะ อะไรสักอย่าง
โกนักเก็ต
เฮ้ย นักเก็ตอร่อยเฉย
นักเก็ต จากอะไรจากนัก
แบงค์แบงค์แบงค์เจอทางลงเจอทางลงเจอทางลงแล้ว
ไก่อะ ไหนจะ
มานี่มานี่
ขุด ขุด copper ก่อนนะ
นู่นอยู่นู่น เออขุด copper ก่อนมา
ไม่มีว่ะลงแม่งเลย
ไม่มีเหรอข้างล่างอะข้างล่างอะ นั่นอะ
อู้
อู้ไม่มีไป
อู้ไม่มีเลยจะไม่ยุ่งกับมันไปดีกว่า
เลยจะลงถึงชั้น 10เลยเว้ยลงถึงชั้นสุดท้ายไปเลย
รีบเลย
เออ
จนสุดท้ายมันมีเป็นร้อยไม่ใช่เหรอ
ใครสน แล้วมันมีการค้าไม่รู้เว้ยค้าบันไดอะ
เฮ้ยแล้วมันแรกผลติเลยนะดูดิ
เหมือนสีเห็ดในไมน์คราฟเลย
<laughs>
เอ้ยเจอทางลงแล้วแบงค์
ชิเน่ ไหนไปแล้ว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 
เจอทางลงอีกแล้ว รัวรัว มันจะมีบางชั้นว่าเราต้องฆ่ามอนให้หมดอะ อยากรู้ว่าไอ้พวกที่เลี้ยงสลามมันทำอะไรได้วะ
ไม่รู้ อ่ะเล่นเล่นบอกสลามแบบเคยเห็นปะเล่นที่เด็กประถมชอบเล่นกัน
<laughs> จบละจบละ
<laughs>
<laughs> เราไปขายแถวหน้าโรงเรียนนะ
เออใช่ไอ้นี่
โอ้คิดได้
กูเห็นกูเห็นว่าเล่นแล้วกูถามตัวเองเล่นเพื่ออะไรวะ
ลงลงลงยาวๆ
นี่แล้วก็เล่น เออแล้วก็เห็นมันเล่นผู้หญิงอ่ะเล่นแล้วก็มันติดผมเว้ย
<laughs>
เออแล้วก็ถามว่ามึงเล่นทำไมวะ
Starburst Stream Stream ที่ขายเกม น้ำมัน Steam แห่
เฮ้ย เล่นเองตกเองเฮ้ยแรงจะหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรอย่าไปหวั่นกับเรื่องแค่นี้
เดินช้าแล้ว
ไม่เป็นไรแบงค์อยู่นิ่งๆไปอยู่นิ่งๆไปเราแบกทุกอย่างเอง
เออ เออ วิ่งนิ่งก็แรงเพิ่มเหรอวะ
ไม่รู้ดิอาจจะเพิ่มก็ได้
อาจจะ
<laughs> แบบยืนสูดอากาศหายใจทำให้ปอดปลอดโปร่ง
อ่ากูเป็นสแกนทีปอดกูมีแต่เศษเศษหิน <laughs> ลงสุดอาการทำ
<laughs>
กับแล้วพอมึงกระโดดแล้วมึงมีแรงกระโดดวะ อ้าวนี่กูจะคลิกเมาส์เลยมันเหมือนแอลแล้วเบียร์ซัน
โคน
มันไม่มีไฟให้หรอมันมืดจังเลยอ่ะ
ให้ตายเหอะ เหมือนเราต้องสร้างเอาเองอะ เจอทางลงก็บอกเลยนะ
สร้างได้ด้วยเหรอ
แบงค์
อืมฮะ
เหนื่อยอ่อนแล้วเว้ย
เออเหมือนกันขึ้นก่อนปะล่ะ
เฮ้ยแค่ชั้นเดียวเอง หาทางลงให้เจอ
แหม
เอ้ย แบงค์แห้งแล้ววะ
แต่
อะไรกันอุตส่าห์ชั้น9เรียบร้อย
เออ
ไม่นะ
นอนแล้วเว้ยเอ้ยเราต้องมีกาแฟก่อนเว้ยค่อยเราค่อยลงไป
เออก็จริงนอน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 
เออ
ซื้อนี่ดีไหม อะไรอ่ะ cauliflower หรือ potato ดี
คืออะไรอ่ะ
ราคา60เหรียญอ่ะ
เอ้ยมันแพงอ่ะแต่มันเก็บเรื่อยๆดิ
จัดไปเลย
เอ้ยตังค์ละ5 บาท
<laughs> มันไม่ได้เก็บเรื่อยๆนะ
เหรอ
ทีเดียวคือหายไปเลยอ่ะ
โคตรแย่เลยละแย่เลยงั้นไปปลูกกันปะ
<laughs> อุ๊ย
ดี
หม้อสักหน่อย
งานดีๆเฮ้ย นี่มันเฮลลี่
<laughs> หม้อ วันละเล็กวันละน้อยชีวิตแจ่มใส
ข้าไม่สนใจข้าไม่สนใจกูจะทำเหมือนชีวิตจริงเลยเว้ยกูจะไม่สนใจ
อะไรนะ
กูจะทำเหมือนชีวิตจริงเลยที่ไม่สนใจ
ไม่สนใจเฉย
เออ
เออ คน
มันลงมัดสาวได้ปะเฮ้ยปรุงแก้กันดีอะจบละ
ช่างมัน เราไม่ต้องการความสวยงามตอนเริ่มต้นไว้แบงค์
อ๋อ
เริ่มต้นนะเราขอแค่ เงินกำไรนี่อะไรวะเนี่ยต้องการให้เงินกำไรรวยรวยรวยเฮงเฮงเว้ย
ลงเหมืองแล้วนอนต่อ
โอ้ยแบงค์
ตะขาบไงไม่รู้
มี cherry bomb เว้ย
อย่าเลย
<laughs> ตูมดีเมืองหาย ไม่แค่ cherry bomb ไม่เล็กๆขำๆเฮ้ย
เอ อ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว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 
โดนมอนตีฮัลโหล ไม่ให้ library
นี่ไงสันลงมาชั้นสองเลยดิเอ้ยลงมาชั้นหกดิเจอแล้วเนี่ย
อุ้ยแบงค์ได้ปูเว้ย
ปู
เออ
ปูอลาสก้าเนาะ
ไม่ไปตีนี่มา เฮ้ยแร่สีม่วง
มันคือได้อะไรลองขุดดูดิ
คืออะไรวะเนี่ย
อาจจะทำเอาไว้ทำดาบสีม่วงก็ได้เนาะ
อ๋อคือมันต้องเอาไป ให้ museum ก่อนถึงจะอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้
เอเนจีก็ต่างกว่าครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
อุ้ย คิดว่าไงวะลงเหมืองเจอ cherry bomb เว้ย
เฮ้ย <laughs> เอาไปยังไงวะ
<laughs> เจอ
เจอแล้วครับ นี่มันทำแคมป์ไฟได้นี่หว่าเออเดี๋ยวค่อยทำ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวแล้ว
เป็นไง lucky 200%
เรือพึ่งน้ำเสือพึ่งป่า <laughs>
<laughs> ให้ตายเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เออ เอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห
โห lucky 100%
เอาให้ชั้น10ก่อน
เฮ้ยเจออีกแล้ว
เนี่ย
เออมันรัวจังวะ ดูดิ
ไหนอะ ลงมาแล้วกัน
ลงเลย
เย้ได้ของขวัญแล้วไว้ทำได้ถุงเท้า
เฮ้ยอะไร
ได้ถุงเท้า
รองเท้าเพิ่มความเร็วและ defense
ใส่เลย ต่อไปเอาต่อไป
แบงค์เก็บของให้หน่อยดิของเต็มอ่ะ
อ๋อ
อ๋อเนี่ยใส่โอเคได้ละ เฮ้ย ได้ละไอ้แมลงเด็กแว้น
หมัด หมัดไฟเหรอ ไฟเหรอเด็กแว้น จะล่าไม่หมดโลกเลย
<laughs> แมลงเด็กแว้น
เด็กแว้นเด็กแว้น
<laughs> ตายซะ15 แล้ว
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ยนอน นอน
นี่ก็อ๋อนี่เฮ้ยหนอนกินได้ปะ
นอนนอนนอน ร่วงหลักแด้ เฮ้ย
อุ้ย
งั้นก็ไปต่อเลยแล้วกัน
เจอดิวะ
ฟับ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 
เจอดิ
ฟึบ
ไม่เจอเว้ย ไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนู่นนู่นนู่นเห็นปะเห็นปะ
เออซันพูดหน่อยมีแรงเหลือปะ
เอาตายละตายแน่
วิ่ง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 โอ้โหโคตรไกลเลยเว้ย
โอ้ยมันเป็นนกเขาวงกตเลยเว้ย
อืม
ไป
เออ โอ้โหนอนเต็มเลย
เฮ้ยแมลงเด็กแว้นสองตัว
ซันรีบขุดไปเถอะ
อย่าบอกว่าเราตายตรงนี้อ่ะ
ไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ไม่ได้นะเว้ยเจอทางลงแล้วนะเว้ย
ไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยแบงโดนบล็อกโดนบล็อก
ตี ตี
ฮัลโหล
ขุดไม่ได้แล้ว โอ้โหอะไรเด็กแว้นโอ้โห
ไปละไปละอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ
โอเคโอเคโอเค
แทงกันหน่อยแบงค์แทงกันหน่อยแทงกันหน่อย
ก็จะตายแล้วเว้ย แหม ก็ตายแน่ๆก็ตายแน่ๆเออ
แทงกันหน่อย
ลาไก่ ด็อกเตอร์สโตนกูแตก
โอ้ย โอ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ยแบงค์ เรา save ทุกอย่างไม่ได้เว้ย
เฮ้ยลูซี่ลูซี่
แบงค์ถึงชั้น20แล้ว
เฮ้ยลูซี่มันชุบชีวิตเราได้ว่ะ
ถึงชั้น20แล้วโหล
Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept. Throw a little something like this. Game time better come correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.